เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการฟอกเงินเนี่ยมันคืออะไร และที่มาของคำว่าฟอกเงินเนี่ยมันมาจากไหน ฟอกแล้วมันสะอาดจริงๆไหม วันนี้เรามีคำตอบจ้า การฟอกเงินคือ การที่ทำให้เงินที่เราหามาได้อย่างผิดกฎหมาย กลับมาขาวสะอาด หรือถูกกฎหมายนั่นเองค่ะ หรือว่ารายได้ทุกรายได้นั้น ต้องมีที่มาที่ไป โดยเฉพาะรายได้ขนาดใหญ่ค่ะ เป็นล้านล้าน และไอการฟอกเงินเนี่ยนะคะ มันก็มีมานานแล้วเป็นหลายพันปี แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าฟอกเงินกัน เพราะว่าคำนี้ยังไม่ได้ถูกค้นพบ จริงๆแล้วคำว่าฟอกเงินนั้นถูกค้นพบเกือบ100 ปีแล้วค่ะ โดยเมื่อปีคศ 1925 แก๊งมาเฟียขนาดใหญ่ในชิคาโก โดยมีหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าอัลคาโปนทำธุรกิจผิดกฎหมายอย่างครบวงจรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกเหล้าเถื่อน ค้าประเวณี บ่อนใต้ดินและยังมีคาสิโนแบบผิดกฎหมายด้วยค่ะ แล้วเงินเหล่านั้นนะคะทำรายได้ให้กับเขาแล้วชาวแก๊งของเขานะคะ อย่างมหาศาลเลยค่ะ พูดง่ายๆเป็นหลายๆพันล้าน แล้วอัลคาโปนนี่นะคะ เขาก็ได้คิดถึงวิธีการที่จะทำให้เงินนี้มันขาวสะอาดยังไง เขาก็ได้เปิดธุรกิจร้านซักรีดขึ้นมาค่ะ แล้วไอ้เงินมหาศาลเนี่ยที่เขาได้มาจากการทำธุรกิจเถื่อนๆทั้งหลายนะคะ และธุรกิจด้านมืด เข้าไปหมุนเวียนในร้านซักรีดค่ะ แต่เขาก็ทำได้แค่ 6 ปีเท่านั้นนะคะ แหมก็ใครก็จะไปเชื่อล่ะคะทำซักรีดจะมีเงินเข้าเป็นล้านล้านไม่ที่ล้านอย่างเดียวนะคะ พันล้าน แต่ที่โป๊ะแตกที่โดนจับนั้นก็คือ เขาถูกจับในข้อหาหนีภาษีค่ะ โดยการถูกจับครั้งนี้นะคะตำรวจก็ลื้อทั้งหมดเลยค่ะว่ารายได้ที่หามาทั้งหมดเนี่ยหามาจากไหนได้จริงๆไหม และนี่แหละค่ะ เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าฟอกเงิน และวันนี้นะคะนานาก็มีแอปหนึ่งแอปนะคะ จะมาแนะนำค่ะ แอปนี้มีชื่อว่า Transfer Galaxy จ้า ส่งเงินทั่วไทย ส่งฟรีโอนไว แถมยังเรทดีอีกต่างหาก
อย่างแรกเลยนะคะเราต้องโหลดแอปนี้ลงมาก่อนค่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
Transfer Galaxy เมื่อเราโหลดแอปนี้ลงมาแล้วนะคะ เจ้า Transfer Galaxy นี้เราก็กดเข้าไปเลยจ้า
เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับท่านผู้โหลดมาใหม่นะคะ รบกวนลงทะเบียนก่อนใช้งานนะจ๊ะ แต่ของเราลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยจ้ะใช้งานได้เลย แค่ล็อกอินเข้าไป หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คราวนี้เราก็มาทำการส่งเงินเลยจ้ะ เห็นด้านล่างสุดไหมคะคำว่าส่ง เอาละจ้ะกดเข้าไปเลยค่ะทุกคน เมื่อกดเข้ามาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็กดเลือกประเทศปลายทางที่เราจะส่งนะคะ นั่นก็คือประเทศไทยค่ะ แล้วต่อไปเลยเราก็มาเช็คค่าเงินกันหน่อยนะว่าค่าเงินตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เอาจ้ะ เอาเป็น 1,000 โครนเท่ากับ 3,032.90 โอ้ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ เอาละจ้ะข้างล่างก็กดถัดไปเลยจ้า เมื่อกดถัดไปแล้วนะคะ ก็จะมีนี่เลยเพิ่มผู้รับใหม่ กดลงไปเลยจ้ะ เมื่อกดลงไปแล้ว คราวนี้เขาก็จะเหตุผลว่าเราเนี่ย จะส่งไปเพื่ออะไรเงินก้อนนี้นะคะ ส่งไปเพื่ออะไร จะให้พ่อให้เพื่อนให้พี่น้องให้คู่สมรสหรือว่าให้อื่นๆ หรือให้เพื่อนเห็นไหมเนี่ยแต่ไม่จะส่งไปให้ตัวเองกดไป แล้วคราวนี้นะคะเขาก็จะถามว่าคุณส่งเงินไปให้ใครนะคะ ก็คือปลายทางนั่นแหละคุณก็ส่งใส่เลขที่เบอร์โทรศัพท์ใส่ชื่อใส่ที่อยู่นะคะ อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ประเทศไหนแค่นั้นเองทำตามขั้นตอนแล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยจ้า และเราก็กลับมาหน้าจอหลักก่อนนะคะ ถ้าเราชวนเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนกดและโอนเงินผ่านแอปนี้นะคะ คุณก็จะได้รับนี่เลยจ้า250 โครน แต่เพื่อนของคุณต้องโอนเงินขั้นต่ำ500 โครนขึ้นไปนะคะ โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครโอนต่ำกว่านี้แน่นอน แล้วคราวนี้เราก็กดเชิญเพื่อนๆได้เลยค่ะ กดเลยค่ะ จากนั้นเราก็กดตรงตัวคำว่าคัดลอกนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งลิงก์นั้นไปให้เพื่อน ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหน ก็สอบถามไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยดูแลให้บริการจ้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณ Transfer Galaxy เรทดีโอนไว ฟรีค่าโอน ที่เป็นผู้สนับสนุนในคลิปนี้ด้วยค่ะ เจอกันกับเรื่องราวสนุกๆอีกครั้งกันคลิปหน้าจ้า